วันนี้ผมพามาเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย ซึ่งเป็นหนึ่งในแปด อุทยานประวัติศาสตร์ที่องค์การยูเนสโก ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ซึ่งอยู่ในกลุ่มอุทยานแห่งชาติประวัติศาสตร์สุโขทัยและบริวาร คนที่ยังไม่เคยเที่ยว หรือคนที่เคยเที่ยวแล้ว แล้วยังไม่มีแนวทางในการท่องเที่ยว ดูช่องผมไว้เป็นแนวทางในการท่องเที่ยวครั้งต่อไปได้นะครับ เป็นถนนเส้นหนึ่งที่สวยสุดของประเทศไทยนะครับ ถนนเส้นนี้ ต้นไม้ร่มรื่นมากครับ ดูสังเกตดูครับ ถ้าสายมอเตอร์ไซค์ ลองมาดูนะครับ ถนนเส้นนี้ บรรยากาศดีมาก อุทยานประวัติศาสตร์ แห่งชาติ
อุทยานประวัติศาสตร์แห่งชาติ
ศรีสัชนาลัย
ศรีสัชนาลัย
จุดหมายของคุณอยู่ทาง
ทันไหมวะ
อืม
นี่เป็นเลี้ยวแบบนี้นี่เห็นป่ะ
ไม่จะไม่ทัน
โอ้ชมเมือง ศรีสัชนาลัยนะครับ เป็นเมืองประวัติศาสตร์เมืองเก่าของ สุโขทัย ครับ
ด้านนี้ก็สร้างติดกับแม่น้ำยม
อ่าครับ
มันเป็นอะไรมันครับเป็น อันนี้เมื่อก่อนเป็นวังเหรอ
เป็นวังใช่ไหมครับอ๋อ
เป็นวัง ฐานะคือเป็นเมืองลูกหลวงของสุโขทัย
อ๋อเมือง อ๋อเมืองลูกหลวง
เป็นเมืองชั้นอ่าเรียกชั้นรัชทายาท
อ๋อ เมืองเล็กกว่า
เชื้อพระวงศ์อ่าก็เหมือนมาฝึกงานนะก่อนที่จะเป็นกษัตริย์ต้องมาครองเมืองนี้ก่อน
ครับ อ๋อ
เชื้อพระองค์แทบทุกองค์ของราชวงศ์สุโขทัยก็จะมาครองเมืองนี้แต่ว่า
ครับ
วังเขาสร้างด้วยไม้เจ็ดร้อยกว่าปีก็เลยผุพังไปตามกาลเวลาในด้านด้านซ้ายมือจะเป็นที่ตั้งของวัง
อ๋อ อ่าครับ
แต่ป่าไม้ต้นไม้
อืม
โบราณสถานส่วนใหญ่ที่เหลืออยู่ก็จะเป็นวัดทั้งหมดเลยเพราะว่าสร้างด้วยศิลาแลง
ครับ ครับ พื้นที่เมืองเก่าห้าร้อยกว่าไร่นะครับ เคยเป็นอาคารไม้ อ๋อเนี่ย
ขององค์การยูเนสโกในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะ
อ๋อนี่ครับ มรดกโลกนะครับ
ครับ
ยูเนสโก
โบราณสถานจะเป็นของเก่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะบูรณะเพียง
อ่าครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สร้างด้วยศิลาแลงส่วนใหญ่วัดสร้างศิลาแลงก็เลยเขาค่อนข้างจะแข็งแรง ปูนที่เราเห็นเจ็ดร้อยกว่าปีนะมันเป็นปูนเก่าไม่ได้บูรณะ
ครับ อ๋อ
วัดที่สมบูรณ์ที่สุดคือด้านหน้าเนี่ยคือวัดช้างล้อม
ใช่ครับ ครับมาช้างร้อง
วัดช้างล้อม
อ่าช้างล้อม
ช้างล้อมรอบนะตั้งชื่อวัดช้างล้อม
อ๋อ
เป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดและสมบูรณ์ที่สุดอยู่กลางตัวเมืองนะ
อืม
แก้วพญาน้อยความสำคัญคือเจดีย์ประธานเป็นเจดีย์ทรงพุ่มเข้าบินนะเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มาจากสุโขทัยนะ
อ่าครับ ครับ
วัดช้างล้อมเดี๋ยวเราจะวนมาจอดที่จุดสุดท้ายนะเราไปด้านนี้ก่อน
อืม วัดช้างล้อม
จุดเด่นของวัดช้างล้อมคือจะมีช้างปูนปั้นยืนเต็มตัวประดับรอบฐานนะสามสิบเก้าเชือกช้างมีสี่ขานะ
ครับ
ที่อื่นเขาจะมีครึ่งตัวนะที่นี่มีเต็มตัว
อืม ครับ
จุดแรกที่จะจอดให้เที่ยวชมนะอันนี้ชาวบ้านท้องถิ่นเขาตั้งชื่อว่าวัดเจดีย์เจ็ดแถว
อ่าครับ เจดีย์เจ็ดแถว
ครับแต่ปัจจุบันมีเก้าแถวนะ
อ่าเหรอฮะ
เพราะว่าช่วงที่เขาตั้งชื่อยังเป็นป่าอยู่ยังไม่ได้บูรณะ
อ่าครับ
เพราะว่าเมืองศรีสัชนาลัยถูกทิ้งร้างนานมากครับเพราะถูกทิ้งร้างมันกลายเป็นป่านะ
อืม อ่าครับ
ทีนี้ชาวบ้านมานับเขาเห็นได้แค่เจ็ดยอดหรือเจ็ดแถว นับได้แค่นั้นเลยตั้งชื่อเรียกเลยว่าวัดเจดีย์เจ็ดแถว
อ๋อ
อ่าภายหลังกรมศิลปากรมาขุดแหล่งบูรณะมีเจดีย์ทั้งหมดสามสิบสามองค์นับได้เก้าแถวนะแต่ชาวบ้านเขาเรียกติดปากด้วยใช้ชื่อเดิม
อืม เก้าแถว อ๋อ
อ่าความสำคัญก็คืออ่าสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยพระพระบิดาประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยพระองค์ทรงสันนิษฐานว่าเจดีย์ต่างๆที่มีมากมายถึงสามสิบสามองค์เนี่ยเขาสร้างขึ้นไปเพื่อเป็นที่บรรจุอัฐิเชื้อพระวงศ์สุโขทัยนะหรือเปรียบเสมือนก็ตรงเนี้ย
ครับ ครับ
จะเป็นสุสานหลวงของเมืองศรีสัชนาลัยนะ
ครับ อันนี้ลงได้ไหมครับ
จะมีหลาก ได้ครับมันมีหลากหลายศิลปกรรมแล้วไม่ได้สร้างพร้อมกันนะ
ครับ ครับเดี๋ยวขอลงแป๊บนึงครับ
ครับ
เดินลงไป
ลงแป๊บ
ดูถ่ายรูปสิ
ตรงนี้ แต่ตอนนี้ เขานับได้จริงได้คือเก้าแถวนะครับ จะอยู่ตรงข้ามวัดช้างร้องนะครับ เจดีย์ประธานอยู่คือองค์นี้นะครับ เจดีย์ประธาน สร้างด้วยศิลาแลงทั้งหมดนะครับ เอาไปจุดอื่นกันต่อนะครับ
ของแร่เหล็กกับแมกนีเซียมอยู่นั้นอ่าก็ตัดขึ้นมาตามรูปทรงที่ต้องการจะใช้งานนะ
ครับ
มาวางไว้แล้วมันแข็งตัวภายหลังด้วยธรรมชาติ
อืม
อันนี้ก็จะมี
ตักจากในบ่อนี้อ๋อ
อ่าขูดไปแล้วก็ตัดขึ้นมานะแต่ว่าความหนาของศิลาแลงที่เมืองศรีสัชนาลัยอะความหนาไม่เยอะการตัดใช้งานก็เลยลักษณะเป็นก้อนเล็กๆนะ
ครับ ใช่ครับ
เนี่ย อันนี้ก็เยอะเลย
ตัดมาทำพระราชวังเลย
ตัดมาสร้างวัดสร้าง
สร้างวัด
แพงได้ อันนี้ก็ตั้งชื่อวัดสวนแก้วอุทยานใหญ่
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว
ซ้ายมือชื่อวัดหลักเมืองกับวัดหน้าวังสองวัดติดกัน
ครับ
วัดหน้าวัง
วัดหน้าวังเพราะตรงนี้เป็นที่ตั้งของวัง
วัด อ๋อ วัดหน้าวัง
ที่เป็นคันดินเนี่ย แต่ว่าวังเราสร้างด้วยไม้มันก็เลยผุพังตามกาลเวลาไม่ผุพัง
อ่า
ส่วนวัดเน่าอ่าวัดหลักเมืองเนี่ยในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเสด็จประพาสที่นี่สันนิษฐานว่าตรงนี้เป็นศาลหลักเมืองของศรีสัชนาลัยนะเขาก็เลยตั้งชื่อวัดหลักเมือง
ครับ ครับ วัดหลักเมือง
ขอพรด้านการงานที่ขอวัดนี้นะฮะ
อ๋อ
อ่า <laughs> รีบเลย
เขาถือว่าเป็นศาลหลักเมืองของศรีสัชนาลัยเพราะว่า
ครับ
เขาจะทำพิธีการบวงสรวงรับประทานทุกปีทำที่เนี่ย
และอันเนี้ยครับพี่
อันนี้วัดนางพญานะ
นางพญา
ด้านหลังเป็นโบสถ์ครับมีใบเสมาล้อมรอบแบบทิศเลยผมบอกว่าเป็น
อ๋อ
แต่วัดนี้ศิลปกรรมของทรงเจดีย์มันเป็นศิลปกรรมสมัยอยุธยานะเนี่ย
ครับ
เขาเรียกทรงระฆังคว่ำ
ทรงเหรอ
วัดนี้สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยอยุธยาตอนต้นหรือต้นพุทธศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนะอายุไม่ถึงเจ็ดร้อยปี
อ๋อ อ๋อไม่ถึง
อันนี้จะห้าร้อยกว่าปี
สุโขสุโขทัยนี่จะก่อนอยุธยา
ห้าร้อยปี
สุโขทัยก่อนนะแล้วมาถูกกรุงอยุธยากรุงจิตของอยุธยานะล่มสลายไปนะ
อืม
อันนี้น่าจะประมาณราวๆปีพศสองพันสิบแปดนะสร้าง
ครับ
ในสมัยที่เรียกเมืองนี้ว่าสวรรคโลกนะ
สวรรคโลก
ครับ
อ๋อ
ที่นี่มันจะมีสี่ชื่อเรียกนะเมืองเฉลียงศรีสัชนาลัยเชียงชื่นแล้วก็สวรรคโลก
ครับ
แต่เป็นเมืองเดียวกันนะ
อืม
จุดเด่นของวัดนี้คือที่เขาสร้างหลังคาสีเขียวคลุม ผนังวิหารด้านนอกมันจะมีลายปูนปั้นเป็นลาย
อ๋อ
เรียกลายจีนลายลานนาผสมลายจีนเป็นศิลปะสมัยอยุธยาความสำคัญลายนี้คือเป็นลายต้นแบบทองโบราณทองสุโขทัยมีชื่อเสียงคือเอาลายจากที่นี่ไปเป็นตัวอย่างลายผสมทองโบราณ
ครับ อ่าครับ โอ้พื้นที่ห้าร้อยกว่าไร่นะ
ครับห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดไร่
เจ็ดสิบเอ็ดไร่ ถ้าปั่นจักรยานนี่คงน่องโป <laughs> น่องโตเลยครับ
ปั่นจักรยานมันก็ ไปได้ครึ่งเดียว
ครับ
เพราะว่าตรงกลางมันจะเป็นเขาต้องจุ่มขึ้นไป
ไปไม่ได้ ครับ
ต้องจุ่มจุ่มขึ้นไป เจดีย์ประธานก็จะมีการก่อช่องมุกยื่นออกมาทั้งสี่ด้านแล้วก็ด้านหน้าเจาะให้เป็นอุโมงค์สามารถเข้าไปเดินเวียนภายในเจดีย์ได้
ครับ อืม ครับ วัดนางพญาครับ
นางพญา
อืม นี่เรามาเดินเที่ยวชมวัดนางพญานะครับ เป็นวัด ที่สร้างขึ้นมาหลัง อ่า เมืองนครศรีสัชนาลัย จุดเด่นคือลายเนี่ยครับ ลายที่อยู่ตรงนี้ ที่มีหลังคาครอบอยู่ครับ คือลาย ที่เป็นต้นแบบของ กรุงสุโขทัยนะครับ
นายสร้างขึ้นมาเพื่อเสริมบารมี
อ๋อเนี่ยนะครับ
อ่าหรือสร้างเป็นวัดประจำตระกูลตัวเองเนี่ย
วัดเล็กๆ อ๋อ
ส่วนชื่อก็ตั้งใหม่นะ
ครับ
ด้านนอกด้านในแล้วเอาเจดีย์ไว้ตรงกลาง
ครับ
แล้วก็สันนิษฐานว่ามาสร้างในสมัยของสมเด็จพระมุไตรโลกนาถ
อ่า
ในปีพศสองพันสิบแปดนะ
พอเราก็ไปโลกนาถเนาะเคยเรียน
เพราะว่ามันมีอยู่ช่วงนึงล้านนามายึดครองเมืองนี้ได้นะเปลี่ยนชื่อเป็นเมืองเชียงชื่น
ครับ
ในปีพศสองพันสามนะ
อ่า อ่า
ครองเมืองสิบสี่ปีในช่วงที่ล้านนามายึดครองน่ะ สุโขทัยเป็นส่วนหนึ่งของอยุธยาไปแล้ว
ใช่ครับ
อ่าทีนี้สมเด็จพระมุไตรโลกนาถก็มามาที่เมืองสองแควนี่เลย
อ่า
อ่า พยายามจะมาชิงเมืองคืน
ชิงเมืองคืน
ใช้เวลาประมาณสิบสี่ปีจนกระทั่งถึงปีพศสองพันสิบเจ็ดสามารถชิงเมืองเชียงชื่นมาเป็นของอยุธยาได้แล้วก็เปลี่ยนชื่อเมืองเชียงชื่นเป็นเมืองสวรรคโลก
ครับ อืม สวรรคโลก
อ่าเสร็จแล้วก็มาสร้างกำแพงเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็บูรณะวัดวารามต่างๆ
อ่า
เพราะว่า พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่สามของราชวงศ์สุโขทัยนะเขาเรียกราชวงศ์พระร่วง
อ่าครับ
ของราชในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสองนะทรงประดิษฐ์อักษรไทยในปี
ครับ
หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก และวัดช้างล้อมเนี่ยมาสร้างในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด
ครับ
ก็เลยมีหลักฐานปรากฏในศิลาจารึกเลยนะ
อืม
เป็นปีที่มีการให้ขุดเอาพระบรมสารีริกธาตุมากระทำการบูชา
ครับ
ฉลองเดือนกับหกวันแล้วก็นำมาฝังลงตรงกลางเมืองศรีสัชนาลัยเสร็จแล้วก็ก่อพระเจดีย์ครอบเหนือขึ้นไว้
อ่า อ๋อ
เขาระบุด้วยว่าสร้างเก้าปีเนี่ยวัดช้างล้อม
สร้างเก้าปีวัดช้างล้อมเหรอครับ
ครับ อ่า
อ๋อ
ขุดอ่าขุดพระธาตุฝังลงตรงกลางเมืองศรีสัชนาลัยก่อพระเจดีย์ครอบเหนือขึ้นไว้หกข้าว
ครับ
ตั้งเวียงผาล้อมรอบสามข้าวรวมแล้วเก้าข้าวจึงแล้วเสร็จนะเก้าข้าวก็คือเก้าปีเพราะสมัยทำนาปีละครั้งสมัยก่อนทำนาปีละครั้งเขาเรียกข้าวอ่าข้าวเก้าก็คือเก้าปี
อืม ครับ อ๋อเก้าข้าวอ๋อ ครับ
เวียงผาก็คือกำแพงวัด
อ่า
สร้างเจดีย์หกปีสร้างกำแพงล้อมรอบอีกสามปีเป็นเก้าปี
อืม เอาวัดนี้ใช่ไหมวัดช้างล้อม
อ่า ใช่กึ่งกลางตัวเมืองเลยเป็นวัดหลักของเมืองศรีสัชนาลัยที่สอง
อืม
จุดแรกคือเมืองเฉลียงคือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ
อ่า
อ่าย้ายเมืองจากที่นู่นมาตั้งที่นี่ด้วยให้วัดช้างล้อมเป็นศูนย์กลางของเมืองแล้วเปลี่ยนชื่อเป็นศรีสัชนาลัยคือจุดที่สอง
อ๋อ อ๋อ
เจดีย์ประธานเป็นเจดีย์ทรงลังกานะเนี่ยได้รับอิทธิพลจากประเทศศรีลังกาจุดเด่นของวัดนี้คือจะมีช้างปูนปั้นยืนเต็มตัวประดับรอบฐาน
อ่า
สามสิบเก้าเชือก
สามสิบเก้าเชือก
ช้างมีสี่ขา
ช้างมีสี่ครับ
ปกติเขาจะที่ที่ที่น่านก็มีนะวัดช้างค้ำแต่ช้างมีครึ่งตัว
ครึ่งตัว
กำแพงเพชรวัดช้างรอบก็ช้างครึ่งตัวเหมือนกัน
อ่า อันนี้ อ๋อนี่ช้างเต็มตัว
อ่าที่ อ่าที่สุโขทัยก็ชื่อเหมือนกันนะวัดช้างล้อมเนี่ยแต่ช้างมีครึ่งตัวเป็นช้างตัวเล็กๆที่นี่ที่นี่ตัวใหญ่แล้วมีสี่ขานะแต่หน้าอาจจะไม่เหมือนช้างเขายืนมาเจ็ดร้อยสามสิบเก้าปีแล้วงวงงาหายหมดพัง
อ่า อ่า อันนี้ตัวใหญ่เลย อืม อืม
พังพังพัง
งาไปหมดแล้ว
คนที่จริงเราเป็นช้าง
ช้างนะดูเหมือนไม่ใช่ช้างนะมันจะมีช้างทรงเครื่องประจำมุมสี่เชือกตัวใหญ่เขา
อืม วัดช้างร้อง
วัดช้างล้อมถ้ามีลักษณะช้างรูปปั้นล้อมรอบก็ตั้งชื่อตามนะครับ
ครับ
ว่าวัดช้างล้อม
เดินเยี่ยมชมวัดช้างล้อมกันนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติศรีสัชนาลัยครับ นี่ครับ รูปที่กราฟิกที่สันนิษฐานว่าจะเป็นแบบนี้นะครับ เลยเดินผ่านประตูเข้าไปนะครับ วัดช้างล้อมนะครับ ล้อม โดยจะมีช้างอยู่ สามสิบเก้า เชือกนะครับ นี่คือ คงจะหักไปหมดแล้วครับ ในสมัยก่อน เป็นวัดที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ เป็นเหมือนวัดศาลหลักเมืองของแทนวัดมหาธาตุของสุโขทัยเลยนะครับถ้ายังอยู่ถึงทุกวันนี้คงเป็นวัดที่สวยงามมากนะครับ วัดนี้ วันนี้เรามา พามาเที่ยววัดช้างร้องที่ อุทยานแห่งชาติประวัติศาสตร์นครศรีสัชนาลัยนะครับ ถ้าท่านผู้คนไม่ท่านผู้ชมยังไม่เคยมา ลองมา เที่ยวกันได้นะครับ ค่าเข้าชมคนไทย ยี่สิบบาทนะครับ ค่ารถราง สามสิบบาทต่อคนนะครับ ไม่แพงเลยครับ ผมนั่งรถ รางของอุทยานมา พี่คนขับเขาเหมือนเป็นไกด์ไปในตัวของผมเลยนะครับ เขาเล่าประวัติของเมืองศรีสัชนาลัยเกือบทั้งหมดเลยนะครับ เป็นความรู้ที่เราไม่เคยรู้เลย ผมขอจบทริปเมืองอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยตรงนี้นะครับ แล้วมาดูว่าครั้งหน้าผมจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวไหนกันต่อนะครับ สวัสดีครับ